ขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็สั่งให้เร่งแก้ไขแล้วครับ
จริงๆแล้วเจตนารมณ์คุณครูเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะแต่เพียงแต่ว่าวิธีการอาจจะ ไม่ อาจจะเป็นวิธีการที่อาจจะยังไม่ได้สื่อสารแล้วก็เกิดทำอาจจะไม่ได้ประสานแล้วก็ทำความเข้าใจโดยตรงแล้วก็อาจจะวิธีการที่อาจจะ ไม่ได้สื่อเจตนาอย่างนั้นแต่ว่าก็ทำให้เจตนาที่ทำให้ท่านผู้ปกครองเองเนี่ยอาจจะมีความ ไม่สบายใจนะคะขณะนี้เนี่ยที่ฉันเองได้ บอกให้ทางได้แจ้งไปยังทางพื้นที่นะคะให้ทางคุณครูได้เรียกว่าได้ไปสื่อสารกับผู้ปกครองแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ
มีความเข้มข้นมากขึ้นในระดับนโยบายนะคะโดยนายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่าขณะนี้ได้ทำความเข้าใจและกำชับไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศให้ดูแลเรื่องการสื่อสารทำความเข้าใจการอยู่ร่วมกันของนักเรียนระหว่างนักเรียนกับนักเรียนและครูกับนักเรียนให้มากขึ้นด้วยค่ะ